กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะ จังหวัดสุรินทร์ให้การต้อนรับรองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังจากกัมพูชา ในโอกาสที่เดินทางมาศึกษาดูงานที่จังหวัดสุรินทร์ ที่ห้องรัตนสยาม โรงแรมทองทาริน นายประภาส ศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ปลัดจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และภาคเอกชนจังหวัดสุรินทร์ ได้ให้การต้อนรับนายแยดวีแนล รองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและการคลัง รองผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะจากกระทรวงเศรษฐกิจและการคลัง ราชอาณาจักรกัมพูชา ในโอกาสที่เดินทางมาศึกษาดูงานที่จังหวัดสุรินทร์ อีกทั้งได้หารือและแลกเปลี่ยนความคิด อาทิการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว การศึกษาและการเกษตร รวมทั้งพบปะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกัน อันจะเป็นการขยายความร่วมมือในมิติต่างๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนของสองประเทศต่อไปค่ะ